สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาหอนเฮือนแล้วเด้อค่ะเด้อล้างเห็ด สิมาพอคลิปถือกระซ้อนเนาะค่ะเนาะ คนล้างเห็ดบ่เห็นกันนี่ก็คนล้างเห็ดแหละนี่คนล้างเห็ด คนล้างเห็ดโทรไปว่างัวสิออกลูกบ่เมื่อเผางัวตาโดยว่าจะได โอ้งัวสิออกลูกแล้วไปเผางัว เดี๋ยวโทรไปใหม่ คันระหว่างมาได้ก็ได้กิน มาบ่ได้ก็ห่อใส่ถุงปุ๋ยไปให้ลาว <laughs> นี่ ได้พอแกงอยู่ นี่ข้างล่างแล้วก็เป็นสีขามกับเฮ็ดเปิงขามเนาะ แซ่บหวาน อืมเห็นบ่เห็นข้ามจังสิบ่แม่นว่าบ่แซ่บได้แซ่บหวาน เดือดแล้วใส่สิงไครใส่พริกแกงลงไปโอ้โทษทีเด้อค่ะเด้อ ใส่เห็ด แล้วก็ปิดไว้ เปิดพระโอบดูมื้อนี้บ่ได้เก็บผักติ๋วใส่หยอดบักขามเฮือนตาโดย เบิ่งก่อนอืม เบิ่งติล่ะพี่น้อง
อ่า
มาแล้วมาแล้วเสียงนางงามลึก
กูมาแล้วเลยเลย
มา
มาแล้วพี่น้อง้
แล้วโอ ลูกเอ้ยมาส่งตัวนี้
ลูกเขยมาส่ง
มามามา
มาแล้วก็คือว่าล่ะครับ คุ้มนี้เงียบๆเรามาก็
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอาไปทงหน้าเบิด
เจ้าเจ้าเจ้า
เด็กก็ผูเขาตัวเมีย
ตัวผู้
นะ
เดี๋ยวตัวเถอะ
โอ้คือบ่หมาน
ย่างย่างเฮ้ยพวกบอกว่านึงดึงซอยมา
คือ ลูกเคย
เออ
หากว่าโทรต่อตามหมอ
หมอหมอมาหมอบ่มีทำคลอด
ป้านั่นว่าคุ้ยพ่วมทองว่านั่นง่วงพ่วมทอง
โอ้ยเขาหก
งัว งัวงัวยายเลิศคลอดแล้วเด้อพี่น้อง
นะ
ดึงออกมาได้ซอย
นี่ได้ใบเขาบอกว่าฮอดวันที่หกมันสิออกนี่มันเลยมาสองสามมื้อ
เลยมาสองสามใบ
ตี เอาบัดนี้ปรุงปรุงรส
ห่วยคือใส่หน่อยแต่ว่า
ใส่หน่อยค่อยใส่ยกโคกคันใส่ยกโคกนะบ่ต้องใส่หลาย
นะ โอ้
มันนัวแต่ว่า
แม่นครับ
นี่ใส่ไปจูไทย จะมันแซ่บซูซ่าซูซ่าดิ นี่สุกแล้วแล้วล่ะพี่น้องแกงเห็ดสดน้ำฮ้อนๆใส่ไฟตูไทยฮ้อนๆเอาถ้วยมาเอาปอนกระสอนมาเด้อพี่น้องเบิ่งอุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งว้าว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  มาอีกหนึ่งเมนูตำสมบักหุ่งโอ้ใส่บักพริกหน่อยๆนี่เด้ออีพอแกงกับเผ็ดล่ะ
บ่หลายครับบางสี่สิบหน่วยนี่
อีพอ น้ำตาหย่อยยางๆ
บักพริกบ่เผ็ด
เราพริกซุปมันเลยบ่เผ็ด
ครับ
แล้วดูไม่เห็นเลย
อุ้ยแดดดีคักแล้วยังตาโดยป้อนข้าวหมอน้อย เออวิวงามเนาะเฮือนเฒ่าแก่โดย
ไอ้เห็ดตัวนี้ มองนี้ค่อยตัดแล้ว
เห็นพระธาตุยังบ่พี่น้อง พระธาตุเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว
อื
แดดแดดแห้งๆจังซี่หน้าฝนสิตกมาซ้ำ
เห็นบ่
ทางบ้านหัวหน้าฝนบ่ตกเด้อค่ะเด้อมีคนถามว่าไอ้อยู่บ้านฝนตกบ่บ่แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งมื้อนั้นคืนวันที่สี่ถึงวันที่ห้านี่แหละพายุเข้าทั่วประเทศแต่ว่าทางอำเภอสนมกับอำเภอโนนนาราย รอด นอกนั้นเขาหลังคาเปิดเบิด หมู่เฮาไฟดับซื่อๆอืมใส่ปูดองนำปูดองที่เฮาไปขุดมาแล้วก็ดองไว้อืมกระเทียมดองเป็นหัว แช่ฟรีซไว้เวลาอยากกินก็เอามากิน อืม
บ่กินซะกูสิกินดอก
เอา
บ่ทัน
กินกิน
อีหยังปรุงได้ซ้ำนี่พอแล้วนะ
ครับ
แค่นี้ได้โทรไปหา
รอตาโดยก่อน
เป็นหยัง โอ้ยแม่นอยู่คันตำไว้ก็สิจืดนั่งขาไปอีกก่อนครึ่งชั่วโมง
ครับ
เออหน้าตาคนตำก็เป็นตาแซ่บ
ตำไปกลืนน้ำลายไปน้ำพี่น้องมันจะแซ่บ
คนคืออึ่ง
อึ่งอ่ะคือผม
อุ้ยขากล่อง
ผมมาได้กินจังได อาบน้ำออกจากโคกมาสู้น้ำก็บ่ไหลโอ้ย ฮ้อน
อิหยังเกาะ
รับงานอีเวนต์ตำส้มตำทั่วราชอาณาจักรไทยครับผม
ว่า
ฟรีครับ
ฟรีรับงานอีเวนต์ฟรี
ครับฟรี
รับหาหยัง
ม่วนครับ
โอ้
ว่าแต่ได้ม่วนไปเบิดล่ะพี่น้องพกหยังคือยับไปเรื่อยๆวะยับมาหนีหล่ะจะเข้าไป
ปกติจากสิเคยใส่ขาขนีบ
พวกกับหูย่างคือกันเนาะ
<laughs> ตามไปเรื่อยย่างไปเรื่อยโคกเออ แดงจึ้งคือ อืม อืม
ใส่น้อย
กินกับกินกับ สูตรผมเนี่ยต้นบักพริกแห้งเท่านั้นเด้อพี่น้อง
หุงแล้วกะ
แทนแทนแท
พามพามพาม
น
พึบ <laughs> อุ้ยยายเลิศอันนี้
ว้า
อันนี้ซื้อมาแล้วก็ให้ยายเลิศแล้วย่างขาโทมให้เอา
คือเนาะ คือเนาะ
โอ้ จะเมียนคือกันสั่งอุ้ยคนคืออึ่งสิกินอึ่ง
นี่เดี๋ยวของแซ่บจ้า
เออ
ต้องโยกขาไว้
โอ้ นี่มันจังเข้ากันเอออึ่งแม่ไข่
อืม
มามามา สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อ
นี่โอ้ยกองเขาง่ายมากเลย
โอ้ยหน้าตากูหนีเพิ่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มา เอ้า
นี่มันในห้องเขาจากไปเอา
มาเด้อโตดมาเด้อว่าอยากกินส้มก็มากินเด้อ
เหลือ เหลือมาจาก
อืม
สวัสดีครับ
หาเห็ด
อ่ะ
เอาสอนให้เขา
มาเด้อตาโดยมาเด้อ
หอมคนหอดยังผักอยู่หลังอยู่
ว่าที่กินน้ำดองแบบ
ถอยที่ล่ะ
อุ้ย
โอ้ยข่อยนั่งมองไหน
ตะโดยนี่บ่ได้เลยนี่
นั่งเฮียนตะดู
ตะโดยสิมากินถือเฮ็ดโคน ตักออกก่อน
เอาก่อนหมูเอาก่อนหมูเด้อ
ซ่อนเหล้านี่มันมัน อ้าวตอย
มาตะดูยับไปหุ่นยับไปหา
สวยมากนะเฮ้ย
โอ้นี่อันนี้ของตาทองดอกเว้ย
เอาเขาเอา
สวยกับตอนมากเลยนะ
เอาเอาเอาเขาไป
อ้าวตาทอง คือหอด นี่เปิดขม
เอาเขาไปให้กิน
คุณครับ
ไหนสวยสวย
เอาตะโดยไปใส่
สวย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 
ยายคือบ่เอิญตะโดยเนี่ย
ตะดูกำลังยางมา
มา
เอาสวยมานั่งสวยสวย
นี่ดอกหนึ่ง แต่สองดอกมันนี่เฮ็ดถึงขมของตาทอง
อ่า
คุณครับ
อืมตาโดย
นี่สอนกลาง
ช้อนกลาง กินร้อนช้อนกลางนะครับเย็นแล้วห้ามกินเด้อพี่น้อง
ห่วย
กินได้แต่ช่วงแรงครับ
ให้ให้ให้หมอเขาข่อยไปใส่
ข้างหลังครับ
นั่นดิตามหลัง
นี่ มามาพี่น้องมาบ้านบ้านค่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
หามาได้เฮ็ดกินเลยถ้าโดยนั้นพักกันป่ายรถเมษาป่ายมาบ่ทันหอดอยู่
เอานี่สอนกลาง
อ่ะโอ้ย
จ้า
ส่วนกลางส่วนปอบ่มีบ่
บ่ หนาวอืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งไกลๆ
ขาเฮ็ดนี่แซ่บแซ่บ
เด้อดากด้ามอิ่มละตี
น้ำแล้วเอามา
อืม
หืม
เอาเอาอึ่งให้ตาทองตาทองหยาน เอาไข่ให้เล่าแม่นี่อุ้ยมื้อนี้คือบ่มีผัก
นะมันนี่นะ
ไม่ได้หา
อืม
เดี๋ยวมากระโดด
ผักกาดบวง
เยอะครับ
ผักกาดบวงกระบวงกระสอด
ขาขาเนี่ย
นะ อันใดนั่งแล้วก็ขี้ขานอันนี้เนาะ
บ่ลุกครับบ่ลุก
อันใด ไม่
มาเมื่อยๆหิวๆ
นั่นก็ ชกเลยเลยเนาะไปแก้ก็ชกเลยว่ะ
ตกเลย
อืม
อืม
กินเนื้อบ่
เดี๋ยวเก็บผักกระโดดให้
ไหนของกินกู
โอเค
เอาเนื้อบ่
มึงว่าของกินพี่กู
นี่เลย
บ่
กินเห็ดมันกินเหรอ
เอา
เดี๋ยวก็กินหมดแล้วล่ะบ่กินแต่พวกนี้รอด
เอาเฮ้อ ผักกระโดด
เอาเจียวมาเถอะ
นี่ก็เสีย
เอาว่างไว้จะกินกระเทียมด้วยพี่น้อง
ไข่บันนี้ว่ะ
ใครก็เยอะนะ
เนาะ มันกับว่าท่านได้ไข่เต็มท้องล่ะมันถึงจะไข่
นี่ผักขา ผักขาแกงใส่เกียบแม่ไข่เขาว่าจะมาเสีย ถ้าเลยบุ้งเจียวดอก
บ่เออที่ว่าขา
ฮะ
จะเป็นของสมัยตะโอ้
จะเป็นขนาดตะโอ้
อ้าวเขาเจียวเป็นแต่หยอดสับอ้าว
ตะโอ้ ไปตะโอ้มาแม่เนาะผักขา
พวกจังสีเลยบ่มีถ้วย
อืม
น้ำบ่ไหล
ที่เราพี่น้องบ้านๆครับ
อืม
เนาะ
ต้มแซ่บก็ปิ้งนะเจ้าได้ค่าเกลือบ่อุ่นขอโทษ
อ๋อค่ะ
ก็มันเปื่อยแล้วกินได้ง่าย
นะ
เออ
เออ สิ แม่นเออแม่น
ใช้กินสมมาดี
แม่นว่าเอา
เออแม่นบ่อย่าเลย
แม่แม่
แรงตัวมันกินง่าย
ห่วยบ่ทันได้สอนอยู่เขาไปได้สิบคุค่ำล่ะ
รถต้นไม้
ลงไปอีกก็ไปลงมา
อีโลลบไปลบมาอยู่เว้ยข่อย
คือมันใส่แต่ดอกมันว่ะมันตักกินบ่
โอ้ยอาจจะบ่เห็นตอนก็สิได้ถ่ายแบบให้เห็นหนังหน้าทุกคนเนาะค่ะเนาะคันแม่นสิถ่ายแต่ตอนก็บ่เห็นหน้า
ดูผักขามาไปอย่างนี้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่ท้องยับกว่ามาพอถึงอึ้งนี่นั่น
หัวเราบ่กิน มึงที่หลังละท้องมึงมันจะโยย
แต่คือกลางคืน
กินแต่มึงก็ขึ้นโอ้ อึ้งแม่ไข่บ่ล่ะ
โอ้ยมันขนาด
บ่อึ้งกลางคืนแหม
แต่ยังไหว
มัน
ท้องไงก็คือ
โอ้ยมันขนาด ก็โดยจะหูบ่อึ้งมัน
บ่เลี้ยว ต้องเป็นจังได
ก็ก็โดยเราความเด็กหน่อยขึ้นใหม่ เนาะ
คนหนังกับบ่ฮู้หรอก
คนใหม่รุ่น คนรุ่นใหม่
เนาะ แต่อันนี้ที่เด็ด
ใส่เสื้อยังหาที่ตุ่ม
ว่าใช้เกลือหลังออกเรื่อยมันก็จะสั่นแหละ
หมดเลยล่ะ
นะ
เจอเกลือแล้วก็ล้างล้างกับเจอเกลืออยู่กับปิ้ง
อืม
ล้างสองเกลือ
ใส่เกลือเลยล่ะใส่เกลือเลยก็ล้าง
ล้างแล้วก็ใส่เกลืออีก
คือเกลือบ่ได้ละ
น้องมันออกยังกระท้อง
โอ้โหเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ออกง่ายกว่า
ไม่อ่อย
ที่เดียว
เขาไข่ก็บ่ได้เนี่ย
เออ
จะของก็บ่ได้
นะมันกำลังหุนหวย
หวง
หัวออกลูกใหม่มันจะสั่นแหละ
ไม่หรอกพี่โก้
หวงที่จับ
ลองดูมัน
น้องพี่โก้เลย
อืม อืมอยู่มันแข็งเนาะ
ของแซ่บกินคนเดียว
แข็งเราดูขาน่ะ
กินคนเดียวมันคือมอง
โอ้เป็นยังก็สอนผมไปเรื่อย
อ้าว
อืมนี่ก็ตักแต่สอนเอาจะไว้แต่เจ้าของ
เนาะ
อืม
รู้อ๋อเนี่ยจะจะโดด ไม่ได้เฮ็ดงามแท้
ดอกมองนั่นแล้วมันออกดอกกำลังสาว
แบบนั้นดูเงื่อนกับแถมนะ
รู้เหมือนจะเจ็บว่าแล้ว
บ่เมื่อย
เอาแล้วว่าแต่มันแต่ผิวมัน
ใส่กระเทียมดอง ตั้มเห็ดน้ำบ่
ยังวะ น้ำคือบ่ไหลอีกล่ะ
ว่า
เจ้าจะผ่านอบตเจ้าคือบ่
มันบ่ไหล อืม
เท่าไหร่เนี่ย
บ่ทักบ่ถ่วงเนี่ย
ห่วงเลยเขา ห่วงก็แล้วก็คือเขา นะ
อยู่ใกล้ศูนย์เขาไป
สองมัน
อย่าปากอย่าปาก
นี่แม่
นะ
อืม
เขาที่หายเนี่ย
ตัววางเกลือพี่เนาะ
ปากก็บ่ได้ ปากว่าน้ำบ่ไหลน่ะก็บ่ได้
อย่าปากอย่าปาก อืมเขาบังคิดว่าเขาเอาอยู่
นี่ มันเถอะคนอบตเขา
บ่เป็นหยังดอกมันเป็นเรื่องธรรมดา
นี่เป็นหยังอืม
อืม
มันไม่ได้ปล่อยเขาสักหน่อยเมียนอยู่
น้ำบ่ไหลเฮาก็ไปบอกอบตเนี่ยแจ้งเลย
เออว่าแม่เอาอบตได้บอก อบตบ่บ่อันนี้ใดเขาบ่ได้พาอบตได้ตัวนี้
หยังอบตบ่อันนี้
นะ
ฮะ
เขาไม่ได้พาอบต
น้ำประปาหมู่บ้านขึ้นขึ้นตรงกับอบต
เดี๋ยวเขาไม่ได้ผ่านเลย
นะแล้วเขาเก็บเงินไปใส่
นะ
เขาเก็บเงิน
เขาเก็บเงินไปไหน
เขาผ่าเอง
ส่งอำเภอ
โอ้
บ่ผ่าไว้ใน
โหเป็นกล้องของอบตโอ้เป็นอ่ะเป็นกล้องของ
เออ ของหมู่บ้าน
ของกล้องของป้าป้าเอง
เออของหมู่บ้านอันนี้
โอ้บ่ได้เกี่ยวกับอบตเลยนะ
อืม
บอก
อืม
ถ้าพ่อดอกคนธรรมดา จังเก็บเงิน
เดี๋ยว เสี่ยวพี่น้องเจ้าจะเลย
อืม อืมบ่
เขาบอกอย่างนี้เขาไม่ได้ว่าพื้น
อ้าวกินอยู่
ก็กินเลย
อืม
แล้วตอนบ่เห็นปัก
อืม
ตอนนี้ก็ตอนไปแล้ว
เขาไม่ได้บอกพื้น
อย่างแห้งไว้แล้วก็ดูมันแตกแห้ง
อืม แม่
ซอ
ก็คือจังมูห้าไปหลักงมหอยนี่แหละ
เออ
อืม
ได้เขาสิฮู้
ฮะ
บ่มี ที่นี่บ่มีบ่เลยไปรัก ไม่
บ่ไปหลักไหนไปหลักบางคืน
ทุกปีมี
อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บจังเนาะพี่น้องเอ้ย อื่นก็แซ่บ
มันไปเจ็บอะไรล่ะมีคือหวานแท้
เนาะ
ถ้ามาดอกหวาน ถ้ามาดอกขมนั่งอีกอยู่ดอกหนึ่งไม่เบื่อหรอ แล้วยัง
เฮ็ดผมได้สองดอก
อืมน่านี่แต่เห็ดหวาน
มึงไปกินอีกเด้อ
ไป
บ่มึงไปเจ็บมาอีกเด้อ
อืม โอ้ย
หมดแล้ว
ออก
ไม่เอาหมด
ไม่ได้ตัว
หมดแล้ว
อืม
มือไฟ
ดูนี่บ่เลี้ยงสิ
มึงไล่ไปมันยังไง
โอ้ยกระดูกแล้วเป็นไงได้เท่าละคู่
ดูนี่บ่เลี้ยงสิ
บะม่วงเขาบ่ได้เท่าละคู่
เอ้าสาดเผาจะมา
ตะลุนได้ ตะลุนได้เป็นคู่
ฮะ
สาดบักกันเผาจะมา
น้องหมาเรื่องไหนหิวเขา
ไปใส่เฮาจะบ่ได้เป็นคู่จ้ะ
เนาะ
ถ้าถือคู่มาแท้ๆยังว่าบ่ได้เป็นคู่
ถ้าเขา นะ
เออมันจะใส่ถุงยางมาพุ่นจ้ะ
เอาตัวนู้นไปให้ยังไม่เรียก
อืมอืมเหลืองง่ายเนาะ
เขารู้ว่าเขาบ่มีอยู่ข้างใน
ยังไม่เรียกมาขายบ่
อืม
น่ะ
โอ้ยตัวกันอยู่หนังเลย
ตึก
นี่ก็ก็ไปกิน
กินแล้วเตรียมแยกย้ายพายกระเป๋าเทิงผัวเทิงเมียสิเตรียมไปส่งไปเผางัวหน่อย ไปหาหญ้าอ่อนๆน่ะเด้อให้งัวหน่อยกิน ไป
อีกจักหน่อยก็ได้กิน
จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหล้วค่ะพี่น้องกินข้าวร่วมกันกับแกงเห็ดตำส้มบักหุ่ง
ลูกบ่ทันได้
จักหน่อยก็ได้
แซ่บแซ่บ
อยู่ไว้
กินน่องหมูซะด้วยเหรอ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูเยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ
กินจูไปเลย
ตาโดยแซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ้ยย้อนแสง
อืม
ไปที่ละพี่โดยไปตรงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บ